วิธีตั้งค่านะครับ ใส่รหัสล็อกแอป ไลน์ แบบนี้นะครับ คนอื่นเอาโทรศัพท์ไปก็เปิดดูแอป ไลน์ เราไม่ได้นะครับ ให้ทำตามนี้ได้เลย อย่างแรกนะครับ เมื่อเพื่อนๆอยู่ในแอป ไลน์ เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดไปที่เมนูหน้าแรกนะครับ มุมซ้ายมือด้านล่างตรงนี้นะครับ ตรงที่ลูกศรชี้ จากนั้นกดไปที่ปุ่มฟันเฟืองนะครับ มุมขวามือด้านบน และในหน้านี้ให้เพื่อนๆกดไปที่ความเป็นส่วนตัวนะครับ ใครเป็นภาษาอื่นสังเกตที่ไอคอนล็อกข้างด้านหน้า เมื่อเจอแล้วก็จิ้มเข้ามาได้เลย ของเพื่อนๆนะ เมนูแรกตรงนี้เนี่ยจะปิดอยู่แบบนี้นะครับ แบบเดียวกับของผมเลย ล็อกรหัสผ่าน ให้เรากดเปิดขึ้นมาครับผม เขาจะขึ้นให้เราตั้งรหัสผ่านทั้งหมด สี่ ตัวเป็นตัวเลขนะครับ ให้เพื่อนๆกดลงไปได้เลย อ่ะ ในตัวอย่างผมจะลองตั้งเป็นเลข ห้า ดูแบบนี้นะครับ จากนั้นเขาจะขึ้นให้ใส่รหัสผ่านเดิมเมื่อกี้นะครับ อีกรอบหนึ่ง เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ คราวหน้านะครับ เมื่อเพื่อนๆปิดแอป ไลน์ ออกไปนะครับ และเปิดขึ้นมาใหม่นะครับ อ่ะ ก็ต้องใส่รหัสผ่านแบบนี้ หรือเครื่องไหนมีสแกนนิ้วมือสามารถสแกนนิ้วมือเข้ามาได้ด้วยนั่นเอง ถ้าเกิดเราใส่ผิดนะครับ
Okay.
ปึ๊บ มันจะขึ้นว่ารหัสผ่านไม่ถูกต้องและไม่ให้เราเข้าไปดูในแอป ไลน์ เลย แต่ถ้าเกิดเราใส่ถูกนะครับ เราก็จะสามารถเข้ามาใช้งานแอป ไลน์ ได้ตามปกตินั่นเอง โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะ และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ